ดร.สุทธินันท์ ภักดีวุฒิ เกิดเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2516 ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านแบง ตำบลหนองหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย การศึกษา ปีพุทธศักราช 2528 ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านแบง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช 2535 ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนชุมพลโพพิสัย อำเภอโพพิสัย จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช 2539 ระดับปริญญาตรีสาขาวิชาคณิตศาสตร์ เกียรตินิยม ครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2543 ระดับปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิต วิทยาศาสตร์ศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2556 ปริญญาเอกการศึกษาดุษฎีบัณฑิต การบริหารและพัฒนาการศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ 13 กันยายน พุทธศักราช 2539 ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรพ์ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรพ์ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวรลาโพนุสรณ์ ปีพุทธศักราช 2565 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ โรงเรียนนาดีพิทยาคม ปัจจุบัน 6 มกราคม พุทธศักราช 2568 ได้ย้ายเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ ณ โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรพ์ โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรพ์ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.สุทธินันท์ ภักดีวุฒิ ด้วยความยินดียิ่ง